สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ ทางช่อง
Family
Pennee Channel นะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็จะมารีวิว เป็นกระทะนี่ค่ะ กระทะมะเขือเทศนะคะ เป็น non-stick นะคะ แล้วก็จะเป็นชุดทัพพีนะคะซิลิโคนนะคะ ใช้คู่กับกระทะนะคะ วันนี้เราก็จะมาทดลองทำกันนะคะ ว่ามันสามารถที่จะทนความร้อนตามที่เขาแจ้งมาหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะเมนูที่เราจะทำก็คือ อะไรเอ่ยน้ำอิง เราจะกินอะไรกันคะวันนี้
โกโก้หนึ่ง
โกโก้หนึบนะคะ นี่ค่ะ ใส่ชุดผ้ากันเปื้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเราดูกันนะคะ ขั้นตอนการทำโกโก้หนึบของพวกเรานะคะ ก็นี่เลยค่ะ นมข้นนะคะ ใช้นมข้นนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ เปิดไฟก่อน หรือไม่นะคะ อาจจะทำการนำไปเวฟก่อนก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่สะดวกที่จะนำมาต้มนะคะ ต้มไฟอ่อนๆ พอร้อนนะคะ ย้ำนะคะว่าพอร้อน หลังจาก พอร้อนแล้วเราก็ปิดไฟนะคะ ค่ะ เราก็จะคนนะคะ ให้พอร้อนนะคะ คือเราจะทำให้พอร้อนเพื่อที่จะง่ายต่อการที่จะนำมาผสมกับผงโกโก้นะคะ เมื่อพอร้อนแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเมื่อนมพอร้อนแล้วนะคะ เราก็นำผงโกโก้มาค่ะ แบ่งสัดส่วนสัก ร่อนสัก3ครั้งนะคะ ร่อนเพื่อผงโกโก้ของเรานะคะ จะได้มีความละเอียดนะคะ3ครั้งในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าผงโกโก้ที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็คือเราจะ แบ่งเป็น3ครั้งนะคะ ที่เราจะร่อนลงไปนะคะ ในหม้อนะคะ ค่ะ เมื่อเรานำผงโกโก้นะคะร่อน ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะคนนะคะ คนให้เข้ากันก่อน เสร็จแล้วเนี่ยก็คือหลังจากนั้นเราก็จะนำผงโกโก้มาร่อนต่ออีกสัก2ครั้งนะคะ เพื่อที่จะผสมลงไปนะคะ คือถามว่าถ้าเราใส่ทั้งหมดเลยแล้วผสม ทีเดียวเลยนะคะ มันก็คือจะมีผลตามมาตรงที่ว่าจะทำให้เขาเนี่ยผสมกันเข้าตัวได้ยากนะคะ แล้วก็คนไปค่ะ จากนั้นเราก็ นำผงโกโก้นะคะ มาร่อนต่อนะคะ ค่ะ ร่อนแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เราต้องร่อนไปคนไปนะคะ เพราะถ้าเราคนทีเดียวนะคะ มันจะยากนะคะ ตัวผงของโกโก้ค่ะ เขาจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ แล้วมันก็จะ ผสมกันยากนิดนึงนะคะ เราถึงเลือกที่จะ ร่อนไปแล้วก็คนไปนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆ เมื่อเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ทำการร่อนผงโกโก้ครั้งต่อไปได้เลยนะคะ ร่อนใส่ลงไปค่ะ ค่ะ เมื่อเราผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จะมีความหนืดนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรานำไปพักไว้นะคะ คือเราจะต้องนำไป พักในตู้เย็นสัก1ชั่วโมงนะคะ โดยการที่เราจะนำตัวโกโก้หนึบของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ ไปเทลงในถุงแกงหรือ ถุงอะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถห่อเขาเข้าตู้เย็นได้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราผ่าถุงแกงนะคะ เราเอาถุงที่มีตามบ้านทั่วๆไปได้เลยนะคะ ผ่าแล้วก็แผ่ออกนะคะ จากนั้นเราก็จะนำตัวโกโก้เนี่ยค่ะมาวางนะคะ เราก็จะนำตัว โกโก้เหนียวของเรานะคะ เทใส่ถุงแกง เทไปเลยนะคะ เทออกให้หมดเลย ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราแผ่ออกบางๆนะคะ แล้วก็ใช้ถุงนะคะ ปิดทับไว้นะคะ กางออกบางๆนะคะ เราเพื่อที่เราจะได้เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ จากนั้นเราก็ห่อนะคะ เมื่อเราห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ รอ1ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็นำออกมาจากตู้เย็นนะคะ เนื้อของโกโก้ก็จะเซ็ตตัวเป็นแบบนี้นะคะ เราก็นำออกจากถุงค่ะ หลังจากนั้นเราก็แบ่งมาสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ หอมเนาะ
อืม เอาไปเลย
จากนั้นเราก็โรยผงโกโก้ลงไปในจานของเรานะคะ โรยไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วเรานำไปคลุกนะคะ คลุกเพื่อที่เราจะปั้นนะคะ ตัวโกโก้ของเราให้เป็นก้อนนะคะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ
อุ๊ย
<laughs> เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ ตัดแบ่งนะคะ เป็นชิ้นนะคะ ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ
อืม
ตัดแบ่งไปเลย จากนั้นนะคะ เราก็ปั้นให้เป็นลูกกลมๆนะคะ เมื่อได้แล้วเราก็นำไปคลุกกับผงโกโก้ค่ะ คลุกให้รอบเลยนะคะ งดดราม่านะคะ อันนี้เราใช้มือเพราะเราทำกินเองนะคะ ไม่ได้ทำขายนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทุกก้อนค่ะ ทุกลูกที่เราปั้นนะคะ ค่ะ เมื่อปั้นเสร็จแล้วนะคะ เรานำมาคลุกกับผงโกโก้นะคะ แล้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ก็สามารถทานได้เลยนะคะ โกโก้หนึบของพวกเรานะคะ รสชาติก็ออกมาเป็นยังไงคะ น้ำอิงแอบชิมไปแล้ว
อร่อย
อร่อยดูฟันค่ะ <laughs> สีดำเลยนะคะ ส่วน อุปกรณ์นะคะที่เรานำมาใช้กันนะคะ ทดสอบแล้วว่าสามารถทนความร้อนได้ดีนะคะ ตามที่ ทางร้านแจ้งมานะคะ สินค้าที่เราสั่งซื้อนะคะ ก็สั่งซื้อมาจากทาง Shopee อีกเช่นเคยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพวกเราต้องขอตัวไปกินโกโก้แสนอร่อยก่อนนะคะ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย